มาวอแคนยามกลางวัน
เปิดแล้วเหรอพี่
อะ
เปิดคลิปเลย
เออแฮนแหละ
งงเลย
อะไรเยอะแยะเราโถ
รู้สึกยุคหลังๆมันจะดูแบบค่อยแผ่วค่อยแผ่ว ตอนแรกๆนี่แบบ
ต้องเอาแบบบูมบูมเหรอเย้ครับคุณผู้ชมท่านถูกการวอแคน มันต้องแบบนี้ไอ้เหี้ย
เมื่อก่อนนี่ hardcore
จะได้ปลุกใจไง
เริ่มอินดี้แล้ว
ไปไปไป
โอเค
เขาไม่ได้ห้ามโป่งใช่ไหม
มันห้ามหีห้ามแตะอะไรบ้างไหมเนี่ย ก็ยิงเช็คดิมีป่ะมีป่ะมีป่ะกูจะตัดให้มีป่ะ
ไม่มี
พอถ้ามาแล้ว
มี L มี L มี L
เฮ้ยกูว่าบีว่ะ
ยาวสองอย่าง
บีเงียบเลย
กลางฮะ
ยาวสองตัวอย่างน้อย
ทีมเอ
ยาว
โยโยไปครับโยไปครับโยไปครับยาวครับโยไปครับโยไปโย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 ไปบอย
ไป
ใครวิ่งลงห้องไม้วะ หาลาก
จะวางตายเลย
เต็มเต็มเต็ม
เดี๋ยวผมอ้อมไปไหมพี่
บันไดหน้าตัวบันไดหน้าตัว
ตาย
ตาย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 
จุดวางมีจุดวาง
ล้มล้มกองสี่
หลุม
กองสี่
กองสี่ตาย
สวยกองสี่
ล้ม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 
หลุมตัวหนึ่งหลุมตัวสุดท้าย
ไอ้สัตว์โบยมันโบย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 
เกือบใช้มีดกับมันแล้วโทษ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 
ไปยิงอะไรในควัน เละ
ผมยิงควันทะลุควัน
โคตรชุลมุนเลย
เอาทำไมเมื่อกี้มันจบไวยังอ่ะ
จบ
มันแห่มาบีหมดเลยเมื่อกี้
เอาเหรอ ก็คิดว่ามีเอบ้าง
หลังเอมา
อ่าฮะ
มีเหรอหลังเอมีเหรอ
เออมีกระจก L แตก
ถังยิงแตกไปยังถังยิงแตกไปยัง
โดนยิงแล้ว
ถ้าไม่ไหวก็เรียกนะไม่ไหวก็เรียก
สองตัวมั้ง
เคมอค่ะเคมอเคมอค่ะ
ดูแล้วละ
ชื่ออะไร
L L L น่าจะมี
มาติงครับมาติง
ไม่มีพี่ลงมาดูแล้วเมื่อกี้มันอยู่เชื่อมกัน
มึงจะโยกไปมาทำเพี้ยอะไรรอไว้
ระเบิดลูก
โอ้ย L ขึ้น L ขึ้น L ขึ้น
โอ้ขับแบ็คไปโอ้ขับแบ็คไป
L ขึ้น
ผมเจ็บแล้วผมเจ็บแล้วผมเจ็บแล้วหน้าต่าง
เฟิร์สกลางเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ไหนอ่ะ
บายบาย
ตายไปแล้วเนี่ย
ก็กูให้มันโยกไป
ไม่มี L ไม่มี
ดี
โอ้โห
ผมตายแล้ว
ไปเดี๋ยวโยกไปกลางฮะ
แล้วมีอีกเมื่อกี้พี่ปาระเบิด
กลางมีตัวเมื่อกี้เนี่ย
หลังเอมี
โอ้ขับแบ็คคุมกลางไปดิ
น่าจะกลับไปฝั่งนู้นเลย
เอเข้าครับ เอาเฮียมาจุดวางแล้วตัวนึงจุดวางตัวนึง
โอ้ยหน้า A ตัว
ไอ้อิชิเฟิร์สตายไม่บอกวะ
มีหน้า
ทำไมกูไม่รู้มันย้ายหรือว่ามันตายเนี่ย
ใคร
ไอ้มาตินนี่เฮียมึงพูดไปเนี่ยมึงตายเนี่ย
พูดครับ
มาแล้ว
เฮ้ย
ถ้าดีแล้วมันตายใช่ไหม
มาตินตายตอนไหนวะ
ประตู
อู้
ดู
อะไร เนี่ย
อะไรอ่ะ
ขอ
ทำอะไรเนี่ย
แบงอะไรอ่ะ
ดูคนนี้
ทำอะไรทำอะไรอ่ะ
คนไทยทำมันอย่างนี้เหรอ
น่าจะ
หลังเอมาหลังเอมา
มันมา
ไอ้เหี้ย
เอาเอมา
เด้เลย น่าจะ
เฮ้ยมีเชื่อมตัวพี่เชื่อมตัว
ถังยิงไปแล้วใช่ป่ะ
ต้องโทษตัวตายฟรีด้วยเมื่อกี้ตัวตายฟรีไม่ยิงให้เจ็บก่อน
กลางตัวพี่
อย่าวัดอย่าวัดพยายามอย่าวัด
เดี๋ยวระเบิด
กลางคุมไม่ดีนะ
อ่าฮะ
เหมือน L กำลังจะขึ้นได้ยินเสียง
อ่า
พี่แบงค์ไม่คิดดู L ก็ได้นะพี่
ฮะ
เดี๋ยวดูให้
อุ้ยบ้า
L เต็มขึ้น
กลางตัวกลางตัวกลางตัว
เอามาเอามา
กลางตัวกลางตัว
เอามีอีก
กลางตัวไป2 เม็ด
เฟิร์สสองตัวเลยเฟิร์สสักตัวดิเฟิร์สระเบิดโอ้โหดีนะติด
L 2 L
เออเยี่ยมมีการเดินให้ยิงด้วย
เขาตายหนึ่ง
หลังเอกตัวหลังเอกตัว
ระเบิดที่วาง
เอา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 เฟิร์สเฟิร์สมึงทำอะไรไอ้เหี้ยมึงทำอะไร
ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเสียงดังอึก
ตายแล้ว
คาเฟ่
หลังเอครับคาเฟ่หลังเอ
คาเฟ่หลังเอ
ไอ้เหี้ยอย่างลอกอะไอ้สัส
โอเหลือเท่าไหร่
เหลือผมเหรอ
ก็มึงเท่าไหร่สัตว์
ผมเหลือ29
สัตว์กูเหลือ49
แล้วไอ้มาติมจะดันออกไปทำไมมึงดักไว้เด้เออ เพื่อนข้างหลังก็ยังไม่มีใครดันเลย
แขนสั่นแล้ว
ไอตัวคาเฟ่โยกแล้วนะ
อ่า
มันจะมา B ผมอยู่ B อยู่
ตัว
ดักไว้โน่ดักไว้
เสียงมันมายาวหรือเปล่า
ถ้าจากมุมนี้ส่องซ้ายไว้ เสียงมาขวายังไงก็ได้ยินส่องซ้ายไว้ ไม่ใช่นั่งมุมเมื่อกี้เนี้ย
เวลา
เออส่องซ้ายไว้นั่นแหละ
เวลา เวลา
ถ้ามันจะลงทุนอ้อมขนาดนั้น
ฟอกจุดวางอะไร
โน่ขวา โน่ขวา ขวา มาไดหน้า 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 มาไดหน้าระวังขึ้นหลุม ขึ้นหลุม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 
หลุม
โอ้โหไม่ทันโทษพี่
มันเดินอ้อม
มาตินหนีไปมาติน
ได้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 
เออ
เกือบได้โผล่อีกรอบนึงว่ะอู้ยลาซาคนอื่นเขาอู้ย
คนเรามันพลาดได้รอบ
โอไปดูเอดิโอ
โอเคดูตรงไหนเมื่อกี้มาตินดูตรงไหน
L มา L
ดูในห้อง
เจ็บแล้ว L เจ็บแล้ว
ยาวยาวมียาวอาร์คยาวเล่นอาร์คตัวหนึ่ง
มันพิมพ์อะไรกันวะ
มันบ่นอะไรวะเนี่ย
ยาวอาร์คตัวหนึ่งฟัด
เดี๋ยวดูให้ คิดตัวหนึ่งพี่แบงค์คิดตัวหนึ่ง
คิดอยู่ไหนปักตาย
คิดอยู่ทางซ้าย
น่าจะเล่นโซนบีว่ะ
ถ้ามาสังขยาเขียวบอกผม
L 2 L 2
กลางตายกลางตาย
พัดดันมากับพี่หน่อย
บอกผม
ดันมากับพี่
ไปปาด
ไปไปไป
ตัว
สองตัวเลยตรงบันไดสองตัวเลย
เจ็บ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโน่โน่
โน่ปาดโน่ปาด
อ้อมไปอ้อมไปเลยวิ่งไปอย่างไว
โอเค
ไปเลยรวบบี
โอ้ย
เอหลังเอตัวพี่หลังเอตัวหลังเอตัว
ตายหนึ่ง
ตาย L ตาย
หลังเอหลังเอ
ตายสอง
เข้าพี่เอเข้า
L ตาย
สามหมด
หมดไวจังอ่ะ
เมื่อกี้มันมีหลังเอหนึ่งตัวตกใจโอเค
ขอตัดซันนะ
มาตินดูกลางดูกลางไอ้ดูไอ้นี่ให้หน่อย
ดูอะไร
ดูกลางไว้ให้หน่อยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่มีเคมอน
ถ้ามันขึ้นถังขยะเขียวมา
ไปดู
ยาวมีพี่แบงค์ห้องยาวมี
ปาด
โดนระเบิด
เฮ้ยซันเยอะ
โอ้ยรถบรรทุกรถบรรทุก
เดี๋ยว
ซันเยอะพวก
ใช่ L
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเซตระเบิดช้าชิบหาย
โดนแล้วพี่แบงค์ยาวมันโดนยิงอยู่
เอเหมือนจะเข้านะครับเอเหมือนจะเข้านะครับ
ยาโดนระเบิด
เข้าหลุมเข้าหลุมตัวนึง
หลุมตาย
เฮ้ยเข้า
ตัวโอเคตายแล้วยาวตายแล้ว
เข้าจุดวางตัว
ปาควันแล้วพี่
ออกมาแล้ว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 
เอ้เขาเยอะเอ้เขาเยอะพวก
ช่วย
ไปแล้วไปอ้อมแล้วอ้อมแล้วผม
เอ้ยในเอตัวแล้วก็
ตายหนึ่ง
เขาเยอะเอ้เขาเยอะ
อ้อมแล้วผม
ตายอีกหนึ่ง
อยู่ตรงประตูเอ
วางจุดวาง
ลึกตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หลังประตู
ลึกตัวลึกตัวเอาจุดวางครับจุดวางครับจุดวาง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 
ตาย
สวย
What
อารมณ์แบบชีวิตกูจะหาไม่ตุ่ม
มันเคมองก็ฆ่าตัวตายไม่ทันนั่นน่ะแสดงว่าเมื่อกี้เราเดินไปแล้วมันตายนะ
น่าจะไปแตะ
ใครไปโดนเซ็นเซอร์
น่าจะไปแตะของมัน
มันมีคนไปโดนเซ็นเซอร์ได้ยินเสียง
เกมไว้เหรอ
กูไม่หาไม่
อยู่คาเฟ่
เอมาเอมา
พี่เฟิร์สอยู่คาเฟ่ป่ะ
ประมาณกี่ตัวเฟิร์สเท่าที่เห็น
ตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ไหม
มาสองตัวตายตัว
กลางสองพี่กลางสอง
กลางสอง
มีพี่แบงค์
ยาวว่าง
อุ้ยระเบิดอุ้ยโดนด้วย
อยู่แถวรถถังแน่เลยพี่แบงค์
กลางกลางเยอะไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเจ็บแล้วน่ะเฟิร์สเห็นไหมน่ะ
กลางเข้ากลางเข้าพี่กลางเข้า
แม่งเดิน
กลางแตก
หมุนไปหมุนมา
หลังเออีกตัวหลังเออีกตัว
หลังเอตัวเหรอ
หน้ากลาง
ไม่ได้อ้อม
แตก
หลังเอตัวท้ายหลังเอตัวท้าย
ซ้ายซ้าย
ไม่
ปล่อยไปแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
นั่นไงแอบอยู่ที่เดิมเชี่ย
เมื่อกี้มาช้าไปหน่อยโทษ
อ่านชื่อ
โนบาโนซอง
ก็ไม่มี
เออ
แล้วไง เอาแล้วไม่มีใครเล่น
ก็ไม่มีใครเล่นบาร์ไม่มีใครเล่นซองนี่ครับ
เออ
มันลืมเขียน
พิมพ์บอกมันดิพิมพ์บอกมันดิ
ก็ไม่มีใครเล่นเลย เออเคมอมันก็ใช้แล้วใครเล่นอะไรอ่ะ
มันว่าลูกโป่งมันบอกเกียร์อ่ะ
มันบอกว่าเบาสัตว์แน่
เอ้ยเอาเพิ่มละ
ไปดูชื่อห้องนี่ไปดูชื่อห้องนี่
เอ้าอะไรของมันเนี่ยงงนะเนี่ย
ใครเอาไปดูชื่อห้องแบบไอโอไป
เออพี่ดู
โอเคเดี๋ยวผมไปดูให้เอ้าไม่ต้องละ
เดี๋ยวพี่ดูให้
ห้อง15
ห้อง15เลย
ซองเคมอ ไม่มี
ก็บอกมันดิก็ไม่มีใครเล่นแล้วบ่นอะไร
มันจะไม่เคมอ
แล้วเมื่อกี้มันก็ได้เคมอ
เออ
ไม่แล้วมันร้องอะไร
วอแคนทำไมวะ
เออ ห้ามทุกอย่าง
โนเคมอด้วย
เอาก็มันเล่นเองมันเล่นเอง
ตอนแรกมันไม่มี
เดี๋ยวมันก็เพิ่งพิมพ์ไง
เออก็เพิ่งพิมพ์
เออ สงสัย
SV ก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับโทษที
คือมันคือสรุปมันจะโนอะไรบ้างเนี่ย
มันโน
โนบาโน
โนโป่งวะ
ไม่มี
ไม่มีโป่งแล้วก็เล่นโป่งเหมือนเดิม
มันก็เล่นโป่งเหมือนเดิม สงสัยมันคงสงสารเพื่อนที่โดนเคมอตัวเองตาย
Nobody nobody บองชู
สงสัยตกใจตอนที่เดินแม่คิวสาม
บ้องจูเลยเหรอเฟิร์ส
บองจู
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 หน้าอยู่อะไรของมันเนี่ยงง
งงกับมันแล้ว
มาสงสารเพื่อนที่โดนเคมอตัวเองตายเปล่าวะ
แม่จิ้วตุ่ม
เอ้ย
แม่คิวสามตัว
ไม่ใช่ไอตอนที่มันโดนเคมอตัวเองตายตอนอยู่จุดวางอ่ะ มาสงสารเพื่อนหรือเปล่า
เคมอ
ไม่เข้าใจ
จะเซ็ตระเบิด
เคมอ
อะไรวะ
อะไรของมัน
ถ้าเล่นโป่งอ่ะ
บอกว่าโนทุกอย่างเลยไปโนทุกอย่างที่อยู่ในคลังแสงอ่ะ
จ้ะ
มีเล่นเหรอ
โนปืนโนมีด
จะพักโนปืนโนมีดไม่ต้องเล่น
อาวุธหลักอาวุธรองอาวุธพิเศษ
รวมเป็นร้อยลูกไม่ไหว
อย่าเล่นเลย game เนี้ยอย่างนั้นนะ
อยากจะบอกนะครับ
ดูมันเปลี่ยนใหญ่เลยดิ
ตัดหน้าคุณ
เล่นเถอะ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 
ถ้าจะเป็นสงกรานต์ก็เถอะ
แต่เคมอก็เล่นเห็นมา
เอาที่มึงสบายใจ
ถึงเป็นจะเป็น
ช่างมันเงียบๆพอกูรำคาญไอ้เหี้ย
เอาใครเล่นกัน อย่าไปซีเรียส
สรุปว่าไม่เอาโป่งด้วยใช่ไหม
ครับผม
ใช่
ใช่
ตีไฟไป
สีไฟไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เลยเราเป็นโจร
เราแดงเนอะ
สีไฟมันก็ไม่ใช้หรอก
เอาขี้ไปโยนยัดหน้าคนละลูกตุ้ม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 
ตุ้มตาย
ข้าวต้มมัด
คนลันทดอะไรอย่างนั้น
เอาเห็บมาให้ดันมันโดนไปโยนยัดหน้า
มากด
วางเขาพี่เข้าเอ็นเวี
กดสิครับ
เอวนะเอวนะ
ครับ
เอไวเหรอครับ
วิ่งเลยนะวิ่งเลยนะ
ครับผมจะไม่หยุดครับ
ผมดูเชื่อมตัดให้
อย่ายิง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
หาคนสองกลางก็คนก็ได้
ผม
ตัด
ไม่ตัดหรอก
กลางไม่ตัดหรอก ตัดมันก็ตายอยู่ดี
เดินเช็คกันให้ดีละกัน
อ่าฮะ
โอ้เกิดคนแรกพอดี
ไป
เกิดโคตรไกลเลยเดี๋ยว
ไม่มีตัดไม่มีตัดไปเลย
ยิงไป
มีลึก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 ตายลึกตาย
ตายตายยิงไปยิงไป
คาเฟ่ตะ
เอวาง
หน้าเอหน้าเอหน้าเอ
หน้าเอเซตระเบิดลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง
ควันปลาควันกบไป
หน้าเอเซตระเบิดลูกที่สาม
ตาย
ถอยออกมาครับถอยออกมาคุมจากข้างหลังครับถอยมาถอยมาถอยมา
หน้าเอโดน
มาคุมเชื่อมครับมาคุมเชื่อมนะครับ
หลังเอไปแล้ว
เคลียร์ทาง
มาคุมเชื่อมครับมาคุมเชื่อมคนหนึงครับ
เคลียร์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 
ตายหนึ่งครับ มาอีกคนหนึงครับมาเสริมหน่อยมาเสริมผมหน่อยด่วน
โอเคผมไป
โอ้ย
มาตีไป
เชื่อมตาย
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เชื่อมอีกตัว
สวยๆเอาสวยๆอุ้ย
เชื่อมเชื่อม
เชื่อมซาก
เชื่อมเชื่อม
ซาก
เคาน์เตอร์
นี่ผมไม่มีควันว่ะ
ซากมากอ่ะ
หลังเอ
ๆจะตัดออกมาตัวนึงอะ
สวย
สวย
เมื่อกี้ตายในหน้าที่ นั่งวางระเบิดอยู่ระเบิดมา
แล้วเมื่อกี้มาตินตายตอนไหนวะไม่เห็นบอกเลย
เอไว้เหมือน
บอกแล้ว
ไม่
ไม่ได้ยิน
ช้า
เมื่อกี้ไม่มีคนดูลึกคนหนึ่งเลย
เฟิร์สเอาอาร์คมาดิ เฟิร์ส
อะ
เอาอาร์คมาดิ
กลางมีเว็บตัวหนึ่ง
โอ้ยเจ็บเจ็บยาวเจ็บหนึ่ง
สาวล้มตัว
เข้าว่าเดี๋ยวพี่ปาแก๊สหมกให้
เอาปะล่ะ
แตก
ไประเบิดสิ
สวยครับไปครับไปเลยไปเลย
ไปเลย
คุมห้องไม้ไว้คุมห้องไม้ไว้ใครขึ้นแนวคุมห้องไม้ไว้คุมห้องไม้ไว้
แต่หน้า
ข้างล่างไปนะ
แอลมาแล้วแอลมาแล้ว
หน้าไม้พี่ตรงถังเขียวถังเขียว
วางเอาวางเลยนะคน
ถังเขียวถังเขียวตัวถังเขียวตัว
ลงไม้เจ็บอ่ะ
หน้า L
สวย
ตามมาแล้ว
อยู่นะอยู่เสาล้ม
ไปได้นะ
ลงมามาหน้าตัวนึง
ไปได้ไปได้ไปได้
เอ้าเชี่ย
รู้แล้วผมไปแล้วผมอ้อมไปแล้ว
โน่ขึ้นแล้วโน่มันขึ้นแล้ว
ยิง
โอ้
หลังพี่
มันมีตัวขึ้นมาแล้วตัวนึงกันเนี่ย
เมื่อกี้โนโคตรพลาดเลย
ยิงไม่โดนเลยยิงไปโดนสองนัด
มันเหลือห้าเนี่ย
ไม่น่าเลย
โลภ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 อย่าโลภอย่าโลภ
ผมจะขึ้น L ให้ได้ พี่แบบ
เจ้าเงียบ
มี
พี่วางเจ็บตัว
อุ้ยพี่ไฟได้ไฟโดนกู
จุดวางบีตัวพี่จุดวางบีตัว
L มีหนึ่งตัว
มีจุดวางหนึ่งตัว จุดวางโดนระเบิด
ล้ม
มี L
ไปกองสี่กองสี่กองสี่อยู่กองสี่กองสี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
กองสี่ตัว ตัวไปหลุมแล้วตัวไปหลุมแล้ว
ไม้อยู่ไม้อยู่ไม้ไม้
โอ้เอ้าเอ้านึกว่าขึ้นแล้วชิบหาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้ย
L 2
โอ้ L เยอะ L เยอะ L เยอะ
บาเดน่า
บาเดน่าสอง
บาเดน่าอีกตัวบาเดน่าอีกตัว
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
โอ้ย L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 
โอ้ยบาเดน่าสองแล้วก็ถังเขียวหนึ่ง
สวย
พัดเพื่อนจะตายเลยพัด
เออ เรื่องจะตายเหรอ
อีกตัวนะพี่
เพื่อนเหลือ132
สวย
วางบี
สวย
ไอ้นี่เมื่อกี้มันอยู่เชื่อมพัดยิงไปแล้ว
Bomb has been planted.
L
ถังเขียว
L L
มันมุดมันมุดตาย โอ้ย
เดี๋ยวไว้ดีป่ะ
ไปถม
เคพี่
ไม่มีตัด
ไปไป
โอค้าง
เอ้า
โอ้ไปแล้ว
วาง
ตัดตัวตัดตัว
จุดวาง
วาง
วางตาย
เคมอ
เลิกอยู่เลิกอยู่เลิก
ตาย
ไอสัตว์ตัดมาไงเนี่ย
วางแล้ววาง
ตายแล้วตายตัดตายแล้วตัดตายตัดตาย
มีขึ้นมาหนึ่งตัวหน้า
อยู่ดีๆอะไรก็ไม่รู้
กองเขียวกองเขียว
สวย
วางแล้ววางแล้ว
กองชาร์จจุ่ม
เหลือ51นะ
ผมเหลือ47
เหลือ90ครับ หลังว่างเอาไม่ใช่
ไปดูจากบ้านฮะ
ไอ้เหี้ยไปกลางแล้วตัวนึง
ตาย
ตายเหรอโอเค
เชื่อมว่าง
มันมาแล้ว
save ปืนเดี๋ยวปืนตกอ้าว
โอ้
save ไม่ทัน ต้องซื้อใหม่เลยคราวนี้เสียตังค์แน่
เดจิโก
ๆมีตังค์บายป่ะฝั่งนู้นนะฮัลโหล ยืนงงอยู่ไปฝั่งไหน
ไปทางไหนดี ทางไหนดี
ไปฝั่งไหนดี
โอ้ยเจ็บอะมันเจ็บมาก
อ่ะแตก
โอ้
ตู้แตก ตู้แตกเลย
โอ้ระเบิด
หน้าเอมีเยอะ
หลุมตัวหลุมตัวหลุมตัว
ล้ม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  กลับแล้ว
เอหนึ่งตัวเจ็บโคตรโคตร
ไอ้เหี้ยไม่โดน ไอ้เฟิร์สมึงดูดิเหี้ยมันขึ้นชื่อโอ้ยเหี้ย
อยู่เซิร์ฟ40ใช่ไหม
เกินใช่ไหมไอ้สัตว์เอ้ย ไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ย เป้าไม่ขึ้นเลยไอ้สัตว์
เอาไม้ออก
กูโคตรเซ็ง ระวังนั่นตายเหี้ยสองตัวไอ้สัตว์
มาหาคนทุกคน
รออยู่หน้า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอันนี้พลาด เอ้าคุณนึกว่ามันโดดลงมานะไอ้เหี้ย
มันกำลังจะ
มีตัวหนึ่งซ้าย
มันติดระเบิด
เออ
เมื่อกี้บินโดนระเบิด3ตัวเลย
เมื่อกี้ไปยืน ไปอุดรูระเบิด
ไปขายข้าวถุงเลย
ตุ้มค่อยๆมาทีละลูกทีละลูก
ไอ้มันปลานี่ไงมันปลาจากห้องไม้มานี่เลย
ช็อต L เมื่อกี้โง่มากมาก
มันจะมีที่ไปแล้วพี่
ไม่ดูมุมระเบิดสัตว์แต่จะหลบอย่างเดียว
ลูกแรกมันมาไงผมหลบลูกแรกแล้วลูกสองลูกสามตามมาติดๆเลยคันนี้
ปอไหมปอ
จุดวางพี่พัดจุดวางต่อให้หน่อย
โอเคโอเค หน้าเอหน้าเอตัวหนึ่ง
หน้าเอแท็กอยู่
กองสี่
อุ้ยโดนระเบิด
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ออกละเคาน์เตอร์ออกละตัวหนึ่งนะ
ตัวกล่องสี่ในบอมมีอย่างน้อยสองตัว
หน้าเอโดนไป3-4 นัดอ่ะ
ฝากลูกเมียข้าด้วย
โดนระเบิดหนึ่งตัว
วางครับจุดวางจุดวาง
หลุมโดนระเบิดตัวหนึ่ง
มี
ไอปอมีลึกไอปอมีลึก
มีอยู่หน้า L
โอ้ยโดนตัวเองอีกโอ้
ลดไปหนึ่งไอ้สัส
โอ้ยเกือบตาย เฮ้ยทางเขียวทางเขียวทางเขียว
มีนะ
ไอ้สัตว์
ในเอมี2ตัว
หลุมมี หลุมมีหนึ่งตัวโดนไปหนึ่งนัด
จุดวางมี
กองเขียว
ใน
โอ้
เสียงใครกระตุกไปขึ้นห้องไม้แล้วใช่ไหม
มีหลุม
ไม้ตายสอง
อย่าเพิ่งนะเล่นช้าเล่นช้าเล่นช้ามีจุดวางตัวนึงมีจุดวางตัวนึง ตายครับจุดวาง
ทัดเดียว เฮ้ยหลุมหลุม
ไอ้เหี้ย
โอ้
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
เอาออกสองเลย
เหลือเจ็ด
สอง
โอ้โอ้ โอ้
โอ้
เอาไปรอดเลยพี่
เอาหลุดสองเหรอ
มาติน
ฮะ
กี่เว็บแล้ว
เอาอะไรไปรอด
พี่พัดมันเน็ตหลุดแน่นอน แต่เขาคงมันแฮชชิว
ครับ แบบ
นั่นไง หลุดไปแล้ว
มีหลุมมีหนึ่งตัว
หน้าเอ
โดนระเบิด เอาไว้ตาย
จุดวางจุดวางปอ
มุมนี้มันมองไม่เห็นไงอยู่ข้างหน้าเอ
มี
กลับไปรวมฝั่งนู้นดีกว่า
หน้าเอหน้าเอ
กลับไปรวมฝั่งนู้น
ล้วงไปเรื่อยล้วงไปเรื่อย ฝั่งไหนฝั่งนั้นล้วงไปเลย ไม่ต้องล้วง
เฮ้ยมาฝั่งนี้พี่แบงค์
ฝั่งนี้เข้าไม่ได้พี่เข้ายาก
ฝั่งนู้นก็ยังเข้าไม่ได้
โหระเบิด ปอระวัง
โดนยิงเลือดรถคนละนิดคนละหน่อย
อุ้ยหมวกหลุด
ใครปาระเบิดหน้าเอหน่อยดิแบงค์ปาได้ปะ
ลูกหมดระเบิดหมด
เออระเบิดหมดเหมือน
โอ้โหทีไฟ ระเบิดหมดเลย
วางจุดวาง ตัวออกไปแล้วมั้งใช่ปะ
จุดวางอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม ปอระวัง
หน้าเอตายหน้าเอ
ล้วงไปเรื่อยล้วงไปเรื่อย
มีหลุมหนึ่งตัว
ลองยิงในลึกดิปอ
เพราะเราต้องตัดสินใจแล้ว
ไม่มีแท็กแล้ว
แพ้จะหมดละ
ผมเข้าหลุมเลยผมเข้าหลุมเลย
เข้ามาเดี๋ยวพี่เข้าให้
ไปไปไป
เข้า
หลังทางเขียวอยู่ข้างหลังทางเขียวอะ
หลัง
ตายหลังตาย
หน้า
ขึ้นมาผมไปวาง
หน้าเอตายหมดแล้ว
พี่หน้าเอสามตัว
ที่หน้ากลางหน้ากลางที่เหลือหน้ากลาง
พี่แบงค์
ทัน
ไปเลย ตาย
ดี
เฮ้ยเหลือ21น้ำตาจะไหล
เหลือ59แบงค์เราไปที่เดิมไป ออกไปดิปออยู่ปะเนี่ยปอ
ใจเย็นดิ
เฟิร์มมาล้วงสั้นกับกูมาเฟิร์มมา
พี่แบงค์ผมแน่กระโดดข้ามหัวผม
มันมีเสาล้มตัวถังเขียวตัวห้องไม้ตัวที่เล่นประจำนะเจอทุกรอบเลย
สล้มได้
แล้วก็หลุมตัวนึงนะ
เดี๋ยวปาระเบิดสุด
แง่ดูหน่อยปอแง่ดูหน่อยมีหรือเปล่า
ตายสัตว์หนังระเบิด
ระเบิด
มีหน้าเอสองตัว
อุ้ย
เชียร์ถังนะ
ตรงหน้าต่างด้วย
มีโอ้โหเยอะมากสองตัว
โอ้ยที่ระเบิดติดเหรอ
มีถังขยะ
บวกไม่ได้แล้ว
มันจะ
ในบอมตัวในบอม
หน้าเอหน้ากลางเจ็บแล้วหน้ากลางเจ็บแล้ว
อยู่หลังกล่องในบอมพี่
ปอระวัง
มีซีไฟอยู่สองลูก ตรงเอ ตายหมุนล่าไม่มีแล้ว
ไปเปิดวงกันอยู่
อยากกักจะเข้าก็เข้าเออะ
เอยังเข้าไม่ได้ก่อนไง
เอ้าแม่งโดนเฉยเลยสัตว์
เป็นสุดท้ายเหรอ
ไม่ใช่มันโดดลงไปแล้วไงแล้วมันโดดอยู่มันอยู่บนอากาศ
พี่ปาแก๊สข้างหน้าให้เข้า
เข้าไปเข้าไป
ไปเข้าไป
กอง
อยู่หลัง
หน้าเอได้
กองตายหน้าเอตายหน้าเอตาย
ระเบิดมาไอ้สัตว์
หน้าเอตัวระเบิดแน่
ไอ้เหี้ยหลังไม่มีเลย
ไม่ตาย
ห้องไม้
ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้
ห้องไม้
รอยื้อไว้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 
เขื่อน
วางครับวางวางวาง
ปองหาระเบิดวางดิสัตว์
วาง
เดี๋ยวดิเช็คมันต้องเคลียร์สีไฟก่อน
วางครับ
หน้าเอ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 
ไปนี่ไป
กลางตัวไอ้เหี้ยไปเชื่อมไอ้สัตว์
แล้ว มึงวางลึกแต่มึงมากันข้างหลัง
หลังมา
เชื่อมมา
เชื่อม
ตาย ดูหน้าไว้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 
เอเข้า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 
สวย
ตาย
กลาง
ไม่ได้แดง
จะเอามีดเราเฉย
เดี๋ยวทำไมมันไม่วิ่งเข้าทางหน้าต่างวะ ปูสัตว์เซตซีไฟ
มันมีคนนึงบินนะหาคนใหม่มา
โอเคเจอกันต่อคลิป video หน้าถ้าคลิปนี้เราไปเรื่องนี้ครับ